สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม BMW Z4 E89 นะครับ ได้ทำการติดตั้งจอตรงรุ่น Android นะครับ แล้วก็กล้องมองหลัง QCAM นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ติดตั้งตัวกล้อง นะครับตำแหน่งตรงนี้ กล้อง QCAM เนี่ยเป็นกล้องที่ดีที่สุดสำหรับรถยุโรปแล้วนะครับ มีระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ ส่วนตัวจอเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งตัวจอและตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมการใช้งานกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ จะเห็นได้ว่ารถคันนี้เนี่ยเดิมเนี่ยไม่มีจอมาข้างบนเนี่ยเป็นที่ใส่เก๊ะนะครับ เราเอาที่ใส่เก๊ะออก แล้วตำแหน่งด้านล่างตรงนี้เนี่ยเป็นที่ใส่เหรียญเราที่ใส่เหรียญออกปุ๊บกลายเป็นตัว iDrive Controller ละ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นจอนะครับ หน้าเมนูแบบนี้เนี่ย BM เขาจะเรียกว่าเป็น NBT Evo ID7 นะครับ ในหน้าแบบนี้เนี่ยจะมีเมนูทั้งหมด 6 บล็อกนะครับ ส่วนแอปพลิเคชันเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งด้านล่างนะครับ ตัวสเปคตัวจอตัวนี้นะครับ เป็นสเปคตัวท็อปสุดในตลาดละนะครับ จอเนี่ยขนาด 10.25 นิ้วนะครับ Android เป็น Android เวอร์ชัน10 Resolution จอ 1920 x 720 เป็น IPS แบบ Anti Glare มีการสะท้อนจากแสงแดดนะครับ จอตัวนี้เนี่ยเราได้ลิขสิทธิ์คนเดียวในประเทศไทยนะครับ ในการนำเข้าแล้วก็กำหนดสเปคตัวนี้เข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านในจอเนี่ยเป็นจอของ LG นะครับ ซึ่งไม่สามารถมีคนอื่นสามารถที่จะไปจด ตัว contract ตัวนี้เนี่ยจากทางโรงงานได้ละ เพราะว่าเรารับจำนวนมานะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยตัว RAM ต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณจะอยู่ที่4 กิกนะครับ ตัว ROM 64 กิกนะครับ มี USB เล่นไฟล์วิดีโอได้นะครับ เรามาเริ่มจากตัว navigation นะครับเข้าที่ navigation ปึ๊บ จะเห็นได้เลยว่า เส้นรายละเอียดพวกที่เป็นเส้นซอยย่อยๆเนี่ยคมชัด นะครับ ภาพใสนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมให้เขานำทางไป นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราก็ search ของเราเอง อันนี้เป็นสถานะปัจจุบัน ตำแหน่งปัจจุบันของเรา มีคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษ คีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ Central บางนา ระบบคำนวณไปให้เองแล้วเห็นไหมฮะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นในส่วน ของ Google Map นะครับ ถัดมา ตัว Communication คือ Bluetooth นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อ Bluetooth เข้าไปได้ผมสกิปไปเลยนะครับ ผมจะพูดในเฉพาะส่วนที่สำคัญสำคัญนะครับ Song กับวิดีโอนะครับ เราสามารถที่จะเอาไฟล์เพลงไฟล์วิดีโอเสียบเข้า USB นะครับ เราไว้อยู่ในเก๊ะทางด้านคนนั่งนะครับ เผื่อบางท่านเนี่ยเอาฮาร์ดดิสก์เข้ามาเสียบนะครับ ก็ต้องมีตำแหน่งในการวางฮาร์ดดิสก์นะครับ ไฟล์วิดีโอก็พวก AVI MP4 MKV เนี่ยเล่นได้หมด นะครับผมยกตัวอย่างเช่น นี่เลยนะครับ
You give godlike powers to everyone, it's going to be chaos.
เนี่ยครับภาพจะคมชัด นะครับ
So how do we stop him?
สีสันจะสด
One guy.
นะครับ จะไม่เหมือนจอที่ถูกขายกันในอยู่ท้องตลาด
Scott, I've been watching you for a while.
นะครับ
You're different. And I believe everyone.
เดี๋ยวลองดูผมรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นอีกจุดหนึ่งก็คือสิ่งที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ไม่มีมานั่งกดแล้วปุ๊บมารอแอปเปิดไม่มีนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะตามนิ้ว แล้วความเร็วของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเร็วมากๆนะครับ เล่นแล้วไม่มีหงุดหงิดแน่นอนนะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นไมค์ดิจิตอลนะครับ ถ้าผมเร่งเครื่องเห็นไหมฮะ รอบเครื่องก็จะโชว์ตามสถานะ เบรกมือไฟฟ้าโชว์นะครับ อุณหภูมิภายนอกน้ำมันเหลือในถังเท่าไหร่ เบลคาดไม่คาด สถานะพวกนี้เนี่ยโชว์ขึ้นหมดนะครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนของแอปนะครับ แอปที่ผมลงไปให้ก็จะมี Google Map ไปละ มี YouTube มีดูทีวีออนไลน์นะครับ มี Spotify มี Joox มี Netflix นะครับ Netflix เข้าได้นะครับ หลาย ๆ ท่านติดตั้งจากที่อื่นมาปุ๊บลง Netflix ไม่ได้ อันนี้จะเป็น Netflix เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ผมเข้าให้ดูว่าเข้ามาได้แล้วล็อกอินใช้งานได้เลยนะครับYouTube นะครับมาดูกันต่อ
I have right now, I have an AutoWorks version 2, stage 2.
Oh, so is that active Autoworks?
เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ จากปุ่มกดบนพวงมาลัยเดิมได้เลย
Oh, okay. Yeah.
Aero pack.
นี่นะครับ
Oh yeah, for sure. And this light, I have to imagine it's probably pretty light, being that it's such a small car.
Yes. I bought her 4 years ago.
Okay.
ทีนี้เนี่ยผมจะแสดงให้ดูอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับ เราสามารถใช้งาน Google Map ครับ กับ YouTube ไปพร้อมกันได้นะครับ
The work that I've done, it's over the course of 4 years, doing a lot of research, learning about the powder and the paint, because this car is very common in Japan
ด้านหนึ่งเนี่ยให้เขานำทาง อีกด้านหนึ่งเนี่ย เราก็ดูวิดีโอ คลิปไป นะครับ
Yeah, you were saying that.
and Taiwan and Asia.
ถ้าไม่ต้องการก็ สไลด์ออก
But you never see them here,
นะครับ
which is like the
No, it's very
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ YouTube ไปละ ทีวีออนไลน์นะครับ ดูช่อง 3 HD ตอนนี้เป็นช่อง 3 HD ที่ไลฟ์อยู่เลยนะครับ นี่เลย สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกล้องนะครับ เราเข้าเกียร์ถอย ภาพกล้องก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ หักพวงมาลัยปุ๊บเส้นเลี้ยวตาม สถานะเซ็นเซอร์รอบคันโชว์นะครับ
น่าจะบีบเยอะหน่อยเลย ปอบเขาหน่อยก็ใจมาปอบ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เนี่ยนะครับ ทั้งหมดของเจ้าตัว จอตรงรุ่นใน Z4 E89 นะครับ คันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ ขอบคุณครับ